วิดีโอนี้ไม่ได้เหมาะกับใคร ถ้ามึงมันจะมาชนมึงก็จำใส่ใจ ชอบกดไลค์ถ้าไม่ใช่ก็จัดมาคอมเมนต์มันก็ได้มันก็จะเสียเวลาYeah
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะฮะต้อนรับเข้าสู่channel ป๋าพาปั่น ป๋าส้มคนดีคนเดิมเพิ่มเติมวันนี้มา 22 บาทจ้า เริ่มกันเลยนะกับสาวถ้ำเหมือนเดิม trick เล็กๆน้อยๆค่อยๆเล่นแล้วกันเริ่มต้นที่ไม้1 บาทนะฮะ ก่อนที่เราจะคิดใหญ่ เราต้องเริ่มต้นเล็กๆก่อนเว้ย ดูเชิงก่อนวันนี้เหมือนจะเกลือเลยว่ะ นะ เอ้ยเราจะมาแช่งตัวเองไม่ได้วายช่วยชีวิตโอ้ย ดอกเมื่อกี้คือสวยสวยเลยอ่ะนี่ฮะ combo โบบะหรือเปล่าวันนี้ combo โบบะหรือเปล่าวันนี้ขออีกที ขออีกทีนึง J มา K มาแทนฮะ อุ้ยวายสวยรวยกระเช้าวายช่วยชีวิตบอกเลย ดอกนี้ สุดจัดสุดจัดนะฮะ10สวย โอ้โห combo เริ่มดีว่ะ เริ่มแบบใช้ได้แล้วนะฮะโอ้โห สายกิจกรรมนะรอแป๊บเดียวนะฮะใน Telegram นะครับใครยังไม่เข้ากลุ่ม Telegram นะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมจัดกันได้เลยนะฮะคลิกเข้ามา รับรองว่ามันแน่นอนกิจกรรมแน่นๆจัดกันตลอดทั้งวันไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย หมายถึงพวกฉันเนี่ยไม่ได้นอนกันเลยเจสวย คิวเลยว่ะถ้าคิววิ่งแบบ ถึงนะแบบแจ่มเลยนะ วันนี้มาลุ้นกันทุนน้อยอย่างเราลุ้น scatter นะฮะ trick เล็กๆ warm ไปก่อนเด้ออย่าลืม warm อุ้ย เอ้ามาดอกเดียว4ตัว เชี่ยแบบตกใจแบบโคตรเฉียบมา นึกว่าจะได้สัก5-6ตัวโอเคแต่ยังไหวอยู่ สวยดอกแรกเปิดหัวมาดีกับ free spin โอ้ คูณ4ครับผมหน่อๆตอนนี้ เฮ้ย เอานึกว่าจะไม่มาซะแล้ว10หน่อยวายสวย วายช่วยชีวิตว่ะ วายช่วยชีวิตว่ะเจเข้าแล้ว บอกเลยว่าดี big win นะ big win ครั้งแรกของวันนี้เลยนะ26ถือว่าใช้ได้อยู่ตอนนี้ขึ้นมา40แล้วเพื่อน ถึงทุนเราจะน้อยนิดแต่ความฟิตเรา ยิ่งใหญ่อลังการ โอ้โหขาด A แถวแรกแถวเดียวอ่ะไม่งั้นรู้เรื่อง10หน่อย10ไม่มาว่ะ เคไม่วิ่ง เสียดายนิดนึงรอบนี้ได้ไปทั้งหมดนะ35 35 40นะ พอได้ขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็บวกอีกนิดนึง เล่นแบบนี้นะฮะเล่นแบบนี้นะหรือจะให้จับมือเล่น เป็นผู้ชายไม่เอานะสาวๆพอได้อยู่ วายช่วยชีวิตโอ้โห ดอกยังใหญ่ ถ้าคอมโบต่อนะบอกเลย คูณสวยๆอ่ะ โอ้โหไวพัดน้ำเงิน ไม่มาว่ะยังห่างนะฮะ ใครเข้ามาแล้วนะฮะกดไลค์กดกระดิ่งไว้ก่อนเลยนะฮะกด Subscribe กันด้วยนะฮะ เพราะว่าอะไรมันมีผลเว้ยกับ กิจกรรมใน Telegram อ่ะง่ายๆพูดแค่นี้เอง มัวแต่คิดคำให้มันเท่อยู่แต่ลืมไปว่าจริงๆเราก็เท่อยู่แล้ว ดูกันชิวๆแล้วกันวันนี้จะถึงไหนจะใช้เวลาเท่าไหร่แต่ ต้องหลักพันแน่นอน สวย สวยที่ไหนเรา ชมไว้ก่อนสวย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 ชมไว้ก่อน ไม่มาว่ะเอ้า scatter ฮะดอกเดียวมา4ตัวรู้เรื่อง ตัว5ตัว6ต้องมาแล้วตัว6ต้องมาแล้วตัว6ต้องมาแล้วตัว6ครับผมอุ้ย รอบนี้อย่างดี14ครั้งบอกเลยมีรวย มีรวยจริงๆไม้4ด้วย เปิดหัวแย่2รอบแล้ว3รอบแล้ว รอบนี้ได้ รอบนี้ได้ รอบนี้มาว่ะ สวยคอมโบดีว่ะ big win ฮะดอกนี้รอบที่2ของวันนี้104โอเคโอกาสเหลือ10ที ไปกันยาวๆไปกันยาวๆบอกเลยรอบนี้มีรวย โอกาสมันเยอะขึ้นไงโอกาสมันเยอะขึ้นกว่า10ครั้ง อยากได้หน้าทองอะหน้าทองแบบ จัดมาหน่อยดี เขียว10โอ้โหเมื่อกี้ไม่ได้มองข้างล่างนึกว่าไม่ได้ได้เฉย scatter 3ตัวแล้วฮะฟรีในฟรีหรือเปล่า โอ้โหนึกว่าจะได้ฟรีในฟรีแต่ไม่เป็นไร big win รอบนี้153เพื่อน200กว่านะ295แล้วนะ เคสวย โอ้ ไม่โบว่าตอนนี้ถึงคูณ24แล้วฮะ ถ้า combo หน่อยก็ แจ๋วเลย อยากได้วายช่วยชีวิตอะ ไม่มาอีกแล้ว ตอนนี้สะสม357 โอ้โหคิวไม่ถึงว่ะ คิวไม่มีเลยด้วยซ้ำ โอเคฮะรอบนี้ได้ไปทั้งหมด367คือโอเคอยู่ นะที่ไม้4เพิ่มแล้วล่ะ ขอสัก12แล้วกันชอบเลข12ไม่รู้เหมือนกันทำไมนะ แต่ชอบ โอ้ยวายมาแต่ผิดช่อง ดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะนี่เจสวย แบบนี้เขาเรียกว่าสวยของจริง มา1หยุดมา1หยุด3อ้าวคอมโบ รู้เรื่องเคมาสวย ใบเขียวไม่มาว่ะ อย่าดูดเลยนะวันนี้อย่าดูดเลย โอ้โหอย่าเพิ่งดูดดิวะ แบบนี้หน่อยน้ำเงินโอ้โหไม่มาหน้าทองเฉยหน้าทองเฉย เชื่อหน้าทองได้เยอะว่ะชอบเลยอ่ะ ไว้โอ้โหไว้ช่วยชีวิต แจ่มเลยฮะเกือบ500แล้วเพื่อนๆ ฝันอยู่ไม่ไกล วันนี้เท่าไหร่เท่ากันเท่าไหร่เท่ากันบอกเลยเท่าไหร่เท่ากันไปเรื่อยฮะ เอ้า มีลุ้นว่ะ อยู่ๆก็มาแบบเอ้าโอเคฮะได้เพิ่มช่องฮะโอกาสเพิ่มฮะอีก 7-8 ช่องครับผม 7-8 ช่องก็ไม่ได้อะไรเลย14 บาทเฉยเลยว่ะ scatter เริ่มมายั่วแบบนี้ ผมว่ามีแววนะ มีแววมีแววมีแววดีมีแววอร่อย อย่าล่วงไปเกินกว่านี้เลยตอนนี้400นี่เริ่ม น่าใจไม่อยู่กันเนื้อกับตัวแล้ว แต่รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งว่ะระดับเซียนระดับเซียนต้องนิ่งไว้ก่อน เคแถวแรก เคแถวแรกสวยระดับเซียนต้องนิ่งไว้ก่อน scatter พระเจ้ามาแล้วโอ้โห มาทีเดียว4ตัวแบบนี้ คลิกเดียวรู้เรื่อง หลายทีแล้วนะแบบมาทีเดียวแบบ ไม่ได้ลุ้น โอ้โหไม่ได้ลุ้นเลย แต่ก็ดีแล้วแหละแบบนี้แหละจังหวะมันจะดีมันก็ดีฮะจังหวะมันจะดูดก็ดูดใจหาย เคสวย อยากได้หน้าทองว่ะ โอกาสน้อยอยู่รอบนี้ไม่รู้จะ เป็นยังไงเหมือนกันดูตอนนี้เพิ่ง15 บาทโอ้โห มาขนาดนี้ ขอ500เหอะจะได้เพิ่มไม้อยากเพิ่มแล้วอ่ะ อยากเล่นไม้ยี่ ใหญ่ๆโอเคมาว่ะ เคมาว่ะ หน้าชมพูเลย หน้าชมพูแม่งเลยเฉยเลย โอเครอบนี้แบบเหงาๆเนาะ49 บาท20 ตังค์เกือบ50 บาทอยู่ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็จะเพิ่มอ้าวดี ดีเฉยพอเพิ่มมาปุ๊บดีเฉยว่ะ อะไรครับเนี่ย อ้าว scatter ฮะเพื่อน ตัวเดียวฮะตัวเดียวรู้เรื่องโอ้โหอีกทีหนึ่งแล้วอ่ะ จะล่อกันไปถึงไหนวะ เขามีแต่เล่นล่อ scatter ไอ้นี่ scatter ออกมาล่อเรานะฮะเพื่อน ขอใบเขียวแทรกกลางไม่มาว่ะ สวยขอ10แทรกกลางไม่มาอีกแล้ว อยากได้วายอ่ะโอ้โหนี่ไงอีก3ตัว พูดไม่ทันขาดคำแม่ง มันก็มาเลยแบบนี้ฮะ เล่นไปด่าไปแล้ว ช่วงนี้ ล่วงแล้วฮะไม่เป็นไรหมดก็หมดวันนี้ไหนๆก็ เรามาแค่20กว่าบาทถือว่าเล็กๆน้อยๆแล้วกันโอ้โห เจไม่มาว่า อะไรวะเนี่ย ยังไงสิ แล้วผมอยากได้หน้าทองมากจริงๆมันไม่ค่อยออกอ่ะมันเป็นอะไรที่ออกยากมาก10มา โอ้โห อะไรของเขาวะ ล่วงแล้วฮะ ล่วงแล้ว ล่วงแล้วเพื่อน เอ้ามาแล้วฮะโอ้โห อยู่ๆก็มาปรากฏตัวในหัวใจว่ะ รู้เรื่องวันนี้ นึกว่าจะ ตายไปเงียบๆซะแล้วโกงความตาย โกงความตายซะให้ได้ เกือบไม่รอดแล้ว บอกแล้วมัน ทริคระดับเซียนนะเพื่อนนะ เมื่อผมเพิ่มไปนะผมไม่ถอยกลับนะ คือถ้าหมดก็หมดแต่ถ้ามัน จังหวะมันจะมามันมา คือเกมมันต้องได้เราก่อน มันต้องได้ด้วยไม่ใช่ว่าเราจะเข้าไปถึงแบบได้มันอย่างเดียวมันต้องได้เราด้วย ต้องสร้าง balance ให้กัน เคเป้า รอบนี้น้อยว่ะแห้งๆเลย โอเคถือว่ากลับมา500นั้นเพื่อนนะ514นะครับ ต่อหน่อยแล้วกัน ขอสวยๆสักทีดิวะ เนี่ยพอออกจาก free spin ไม่เงียบเลยอะ ทำไมดูดเร็วขนาดนี้วะเนี่ย เร็วเกิน เพิ่มหน่อยแล้วกันหมั่นไส้ เมื่อถึงเวลาที่ผมอยากเพิ่มผมก็จะเพิ่มนั้นเพื่อนนะลองดูแล้วกัน เล่นเลี้ยง balance ไว้เรื่อยนะครับ เลี้ยงไป ยังไงเนี่ยเอ้าหน้าทอง เมื่อกี้เท่าไหร่โอ้โหเดี๋ยวขึ้นภาพเลยเดี๋ยวขึ้นภาพทีหลังเอาว่ามันได้กี่ตัว big win รอบนี้ 1,900 เพื่อนนะ mega win โอ้โหโอ้โหนี่วันนี้คือพอเท่านี้แล้วล่ะนะกับ 2,000 นะครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปเท่านี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ